ค่ะ สวัสดีค่ะสินะคะ จากเพจร้านนะคะ เอส เจ นะคะ ร้านไอหญิงจักรยานดั้งเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสิมีรถนะคะสามล้ออเนกประสงค์นะคะ เป็นรถสามล้อหัดปั่นอเนกประสงค์อ้าหุบตัวใหม่นะคะ อ้าหุบยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ มาด้วยกันทั้งหมดสามเฉดสีจ้ะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ไปเลยจ้า ค่ะงานสวยนะคะ เรามาที่กันที่สีแรกเลยนะจ๊ะ สีนี้นะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ สีจะเรียกตรงโครงก็แล้วกันนะคะ โครงนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถผลักแฮนด์เข้านะคะผลักแฮนด์ออกได้นะคะ แบบนี้นะคะ เข้านะคะอันนี้คือเข้านะคะ อันนี้คือออกนะจ๊ะ แล้วคือหรือหรือจะให้มัน balance ตรงกลางก็ได้นะคะ แบบนี้เลยจ้ะ ด้านท้ายนะคะเป็นแบบนี้นะคะ บันไดปั่นนะคะสามารถนะคะนำลงมาเสียบข้างล่างได้นะจ๊ะ ตัวนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สีต่อไปกันนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเขียว เออสีแดง <laughs> เบาะเขียว แต่เราจะเรียกที่ตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีแดงนะคะ ด้านท้ายนะคะ เวลาเราพับ พับล้อเข้ามานะคะ แบบนี้นะคะนำเหล็กออกนะคะ แล้วก็ปรับล้อก่อนนะคะ นี่นะคะ มันจะมีตัวกดล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็บีบเข้ามานะคะปุ๊บ นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วก็บีบเข้ามานะจ๊ะชึบเรียบร้อย ตรงกลางก็เหมือนกันนะคะ บีบเข้ามาจ้ะ นี่ค่ะ และอย่าลืมเหล็กนะคะ เอามาเสียบด้วยนะจ๊ะ เสียบตรงนี้นะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วจ้ะ ก็จะเป็นรถขาไถแบบ bike balance ได้แล้วนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ สวยมากนะจ๊ะ นี่เลยจ้า เราไปดูกันที่สีสุดท้ายกันเลยจ้า ไปเลยจ้า เรามากันที่สีสุดท้ายกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ เราจะเรียกตรง โครงนะคะ สีอะไรนะคะ ก็คือโครงสีอะไร รถโครงสีอะไร เราจะเรียกสีนั้นนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ แบบนี้เลยจ้า ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราอ้าล้อแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เอาเหล็กมาเสียบที่ที่เดิมข้างบนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตัวบันไดนะคะ สามารถนำลงมาเสียบข้างล่างได้นะคะ นี่นะคะนำลงมาเสียบข้างล่างได้เลยจ้า เวลาจะเสียบนะคะ เราจะมีตัวล็อกตรงนี้นะคะ นี่นะ ตรงนี้นะคะ กดปุ่มลงไปนะคะ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงออก นี่แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็มาเสียบข้างล่างได้เลยจ้ะ นี่นะคะ เสียบก็ต้องให้ต้องให้ลงล็อกนะคะ นี่นะคะ เสียบเลย เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทำทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็นรถสามล้อหัดปั่นได้แล้วจ้าตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาดูได้ที่หน้าร้าน เอส เจ ร้านอาหญิงจักรยานสาขาดั้งเดิมได้เลย หรือจะส่งได้นะจ๊ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า รถสามล้ออ้าหุบอเนกประสงค์ รถสามล้อขาไถอเนกประสงค์ และรถสามล้อหัดปั่นอเนกประสงค์ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยจ้ะ เป็นได้ทั้งสามอย่างในตัวเดียวจ้า